สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้เราจะมาต่อในบทที่ 3 ครับ เรื่องแนวคิดเชิงออกแบบกับนักธุรกิจยุคดิจิทัลนะครับในวิชาหลักการคิดเชิงออกแบบและนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลหลักสูตรปวส.ปีที่ 2 ครับ สอนโดยอาจารย์กฤติเมธ โอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหารหรือว่าพัฒน์แบคนะครับ ในบทนี้เป็นบทที่ 3 สิ่งที่จะเกี่ยวข้องโดยส่วนใหญ่นะครับจะเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจนะว่าในยุคดิจิทัลหรือว่ายุคปัจจุบันเนี่ย มีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีแนวคิดอย่างไรต่อการใช้หลักด้านการคิดเชิงออกแบบเพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจนะครับแล้วก็เกิดผลประโยชน์หรือว่าผลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแล้วก่อให้เกิดรายได้หรือว่าทำให้มีการแข่งขันได้จนประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะครับ เรามาดูนักธุรกิจระดับโลกนะครับว่าเขาคิดอย่างไรกับ Design Thinking นะครับ คนแรกนะครับ อันนี้ก็มาในนามของ Microsoft นะครับเขาบอกว่า Fall fast learn faster หมายถึงว่า ล้มเหลวให้ไวนะครับเรียนรู้เร็วกว่านะฮะ อีกคนหนึ่งนะครับชื่อ Leon Tebens นะ Fall fast fall shape fall forward นะล้มเหลวให้ไวให้ถูกล้มไปข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็น ผู้ที่ได้รับความชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นนักบริหารอันดับหนึ่งเลยนะครับทำให้บริษัทประสบความสำเร็จนะในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะ มาดูความคิดของอีกคนหนึ่งนะเขาบอกว่าการคิดเชิงออกแบบเป็นวิธีสร้างความคิดใหม่อย่างก้าวกระโดด นอกกรอบเดิมโดยเฉพาะสำหรับโครงการและปัญหาที่ซับซ้อน เป็นเวลาที่ต้องใช้ทีมที่มีความชำนาญหลากหลาย นะหลายศาสตร์นะครับจำเป็นต้องสร้างและทดลองต้นแบบกับผู้ใช้ การเปลี่ยนความคิดเรื่องบทบาทของเราจากเป็นนักออกแบบสู่การเป็นนักคิดเชิงออกแบบ เดวิด เคลลี่นะครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท IDEO อีกคนหนึ่งนะครับทิม บราวน์ผู้บริหาร IDEO นะก็บอกว่าการคิดเชิงออกแบบ นำสิ่งที่มนุษย์ต้องการสิ่งที่เทคโนโลยีเอื้อให้เป็นจริงได้ และสิ่งที่เป็นไปได้ทางเศรษฐกิจมารวมกัน และเอื้อให้ผู้ที่ไม่เคยฝึกเป็นนักออกแบบ สามารถใช้เครื่องมือคิดสร้างสรรค์เพื่อตอบปัญหาความท้าทายในแนวต่างๆอย่างกว้างขวางได้ เรามาดูอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้ด้านนี้นะครับก็คือทิมบราวน์เป็นผู้บริหารของ IDEO นะครับเขาบอกว่าการคิดเชิงออกแบบเป็นการสร้างประสบการณ์อันนี้เน้นประสบการณ์นะครับจากมุมมองต่างขั้วซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสนทนา จากที่หลายๆคนได้พูดเอาไว้นะครับสิ่งที่อยากจะให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจพร้อมกันก็คือการมีส่วนร่วม ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือทีม นะทีมงานนั่นเองนะครับดังนั้นทีมงานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการทำธุรกิจนะ ถ้าหากเราได้ทีมงานที่ดีเราก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าในการใช้หลักการที่เรียกว่ามาเนี่ยนะเขาบอกว่า เราจะเริ่มต้นจากสิ่งแรกก่อนครับก็คือเกี่ยวกับคน นะอันนี้คืออันที่1 desirable human นะครับเป็นสิ่งที่ต้องการของมนุษย์นะพยายามทำยังไงหรือหาสิ่งที่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการให้ได้นะครับ อันที่2ครับ visible business อยู่รอดและเติบโตได้ทุกธุรกิจนะ อันที่3ครับ feasibility technology เป็นไปได้ทั้ง มีความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยี นะไม่ว่าเราจะคิดออกมาแล้วนะดีหรือล้ำแค่ไหนแต่เทคโนโลยียังตามไม่ทันมันก็ไม่เกิดนะดังนั้น3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลอมรวม แล้วกลายมาเป็นแนวทางในการสร้างสิ่งที่ใช้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้นะหรืออยู่ในรูปของ innovation หรือนวัตกรรมก็ได้นะครับ ทีนี้การคิดเชิงออกแบบเป็นวิธีการทำงานที่มีการนำมนุษย์มาเป็นศูนย์กลางนะครับเน้นการลงมือปฏิบัติและความร่วมมือเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับเปลี่ยนกรอบความคิด และการแก้ไขปัญหาการคิดเชิงออกแบบให้มีความสำคัญกับการทำให้ผลิตภัณฑ์และบริการสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้มากกว่ารูปร่างและหน้าตา แนวคิดเหล่านี้เนี่ย จุดเริ่มต้นส่วนใหญ่นะครับเป็นแนวคิดมาจากบริษัทของประเทศอะไรที่นักศึกษาเคยดูข่าวนะ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีแนวคิดด้านนี้ครับ เป็นแนวคิดที่เน้นเรื่องแพคเกจจิ้งหรือว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์หรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะนี่คือแนวคิดที่มีการเอามาผลิตนะ เหมือนกับ สิ่งของที่ชาวญี่ปุ่นนะยกตัวอย่างก็คือบริษัททำกระเป๋า ที่มีแนวคิดว่ากระเป๋าที่เขาทำเนี่ยจะต้องอยู่ อย่างน้อย100ปี นี่เป็นแนวทางนะครับหรือเป็นวิธีการในการสร้าง จุดแตกต่างหรือข้อแตกต่างนะครับแล้วก็ทำได้จริงๆปัจจุบันนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับ แต่อาจจะมีบางส่วนของกระเป๋าที่ต้องมีการดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการ ปรับปรุงบำรุงรักษานิดหน่อยนะแต่ว่าตัวกระเป๋าก็ยังคงใช้งานได้ ไม่ต่ำกว่า100ปีนี่ก็เป็นแนวทางครับในการให้คุณค่ากับสินค้าและบริการนั่นเองนะ ทีนี้มาดูว่าในบทนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นจากความสำคัญของแนวคิดเชิงออกแบบนะครับ Why is design thinking important นะครับ การคิดเชิงออกแบบสำคัญอย่างไรนะ อันดับแรกก็คือลดความเสี่ยงในการเปิดตัวหรือว่าวางตลาดสิ่งใหม่ๆนะครับ ช่วยจัดระบบการเรียนรู้และสิ่งที่เรียนรู้ในโครงการอย่างรวดเร็ว สร้างทางออกที่เป็นนวัตกรรมแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับพัฒนาแนวทางและเครื่องมือสร้างนวัตกรรมที่เหมาะสมสำหรับองค์กร สร้างวัฒนธรรมการคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมในองค์กร เอื้อให้ใช้ประโยชน์จากบุคลากรในองค์กรอย่างเต็มศักยภาพด้วยความร่วมมือการทำงานเป็นทีมระหว่างคนต่างศาสตร์ในทุกระดับ กระตุ้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้และความคิดภายในองค์กร และสุดท้ายนะครับเพิ่มและสร้างมูลค่าทางนวัตกรรมให้สูงที่สุดด้วยโมเดลธุรกิจใหม่นักศึกษาคิดว่าในทุกข้อที่ได้กล่าวมาสักเมื่อตั้งต้นเนี่ย อันไหนสำคัญ ที่สุด คำตอบก็คือ บรรทัดที่ 1 กับบรรทัดสุดท้ายครับลดความเสี่ยงกับเพิ่มและสร้างมูลค่าของนวัตกรรมครับ นี่ก็คือหัวใจสำคัญหรือว่าสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการคิดเชิงออกแบบเพื่อมาผลิตเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ เรื่องที่2ครับเปรียบเทียบกระบวนการคิดเชิงออกแบบสิ่งที่เราเรียนกันมาแล้วในบทที่แล้วก็คือการคิดโดยการใช้หลักการ เหล่านั้นเนี่ยเราเรียกว่า Design Thinking Process หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบซึ่ง ผู้ที่ออกแบบก็คือมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ ประกอบไปด้วยการทำงานทั้ง 5 ขั้นตอนนะครับได้แก่การทำความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งนะครับการตั้งกรอบโจทย์การสร้างความคิดการสร้างต้นแบบและการทดสอบหากพิจารณาในภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่า 2 ขั้นตอนแรกก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง และการตั้งกรอบโจทย์ นะเป็นขั้นตอนแห่งการสร้างสรรค์ความเข้าใจและตีความหมายหรือตีปัญหานะพึ่งตั้งเป้าหมายของโครงการนะครับส่วนขั้นตอนที่ 3 เป็นการสร้างความคิด ก็คือขั้นตอนในการใช้ความคิดสร้างสรรค์และมุมมองจากหลายๆคนในทีมเพื่อสร้างสรรค์หรือสร้างคำตอบ หรือหาแนวทางหรือวิธีการเพื่อเลือกในการแก้ไขปัญหาใหม่ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 และ 5 คือการสร้างต้นแบบ และการทดสอบนะครับ คือขั้นตอน การทดสอบแนวคิดกับตัวแทนกลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาต้นแบบเพื่อให้ได้แนวทางหรือนวัตกรรมที่มีคุณค่า แล้วก็มีคุณภาพต่อกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริงนะก่อนที่จะนำไปสู่ท้องตลาด หรือว่านำไปให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ Empathize Design Ideate Prototype แล้วก็ Test นะครับ นี่ก็คือ 5 ขั้นตอนที่เรียนกันมานะซึ่งในแต่ละขั้นตอนก็จะมีกระบวนการหรือวิธีการในการไล่ระดับกันนะครับ อันต่อไปมาดูวิธีการที่ 2 เราเรียกว่า Double Diamond Design Process ขั้นตอนนี้เป็นการเปรียบเทียบกระบวนการออกแบบนะครับ ซึ่งแบ่งการออกแบบออกเป็น 4 ขั้นตอนได้แก่ Discover Design Develop แล้วก็ Deliver จะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันมากก็คือขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 Discover กับ Define เป็นขั้นตอนของการสร้างความเข้าใจและตีปัญหาอย่างลึกซึ้ง เพื่อกำหนดโจทย์และตั้งเป้าหมายของโครงการ ขั้นตอนที่ 3 คือ Develop ก็คือการพัฒนาหรือขั้นตอนแห่งการสร้างสรรค์ความคิดใหม่อันหลากหลาย และขั้นตอนที่ 4 Deliver เป็นขั้นตอนแห่งการทดสอบช่วงสุดท้ายก่อนที่จะนำนวัตกรรมออกสู่ตลาด แล้วก็นำไปใช้จริงนะครับ ข้อแตกต่างจากแผนภูมิที่2ทั้ง 2 ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ จะอยู่ที่ Double Diamond Diagram แสดงให้เห็นถึงจำนวนข้อมูลและแนวคิดที่เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนจากขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 3 และจำนวนข้อมูลและก็แนวคิดที่มีการขมวดรวมกัน โดยการมีตัวคัดกรองและก็ตัวประสานงาน แล้วก็มีการสรุปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตามขั้นตอนเหล่านี้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ สิ่งที่พูดไปก็คือวิธีการก็จะไล่ตามจุดประนะครับ ดังนั้นความเข้มข้น ถ้าหากมันเส้นประมันกว้างก็แสดงว่าเป็นการ ใช้ปริมาณทรัพยากรใช้คนและใช้เวลามาก ส่วนอันไหนแคบก็ใช้คนและทรัพยากรน้อยนะครับ ก็จะเป็น ยิ่งสูงหรือมีช่วงกว้างนะครับ ช่วงนี้ยิ่งมีช่วงกว้างเท่าไหร่นะ ก็แสดงว่ามีการใช้คนใช้เวลาใช้ทรัพยากรมากนะ ช่วงไหนแคบก็จะมีการใช้เวลาใช้ทรัพยากรน้อย ก็จะมีการแบ่งเป็นเลเวลต่างๆนะครับ ต่อมาเป็นแบบที่ 3 Design Thinking and Double Diamond Diagram นะครับ มันจะเป็นวิธีการในการต่อยอดจากแบบที่2นะครับ ก็คือเริ่มต้นจาก ความสามารถเริ่มแรกนะครับ โดยการทำความเข้าใจกับปัญหา แล้วก็ศึกษาวิเคราะห์นะครับ รวบรวมประเมินผล แล้วก็ ใช้กำลังคนใช้ทรัพยากรในการวิเคราะห์ หรือว่าหาคำตอบที่ได้นะครับ สร้างตัวต้นแบบขึ้นมาทดสอบ แล้วก็นำมาย้อนกลับใหม่ นี่ก็เป็นวิธีการแบบที่ 3 ซึ่งมีความลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่า ตัวโครงสร้างจะมีโครงสร้างคล้ายๆกับรูปเพชรนะครับ แต่ขั้นตอนมันจะเป็นขั้นตอนแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ 3 ขั้น ก็คือขั้นตอนที่ 1 คือทำความเข้าใจนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการสร้างสรรค์ กลุ่มที่ 3 deliver ก็คือการส่งมอบให้กับผู้ใช้ มี 3 ขั้น ขั้นตอนที่ 1 ก็จะมีการแบ่งเป็น 2 ฝ่ายนะครับอันนี้เปรียบเทียบ อันที่ 2 ก็จะมีการ ideate ขั้นตอนในกลุ่มที่ 3 ก็จะมี prototype กับ test มันเหมือนกับว่าเป็นวิธีการทำความเข้าใจโดยการใช้หลักการเดิมนั่นเอง แต่ว่ามีรูปแบบในการทำงานต่างไปจากเดิมนะดังนั้น 3 รูปแบบก็จะมี ขั้นตอนเนี่ยคล้ายคลึงกัน แต่ว่าความหนักความเบาจะแตกต่างกันนะครับ อันที่ 3 ชุด ทัศนะหรือ mindset นะครับ ชุดเครื่องมือหรือ tool set ชุดทักษะหรือ skill set ที่เกี่ยวข้องกับหลักการออกแบบนะครับ นะมีอยู่ 3 ชุดที่เราต้องทำความเข้าใจพร้อมกันนะครับ มี mindset มี tool set แล้วก็ skill set นะซึ่งจะเรียงลำดับกันนะครับ ทีนี้หลักการคิดเชิงออกแบบเนี่ยเป็นคตินิยมนะครับ หรือว่าเป็น ideology นะครับ หรือแนวคิดอันเป็นรากฐานในการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะ ซึ่งมีกระบวนการและก็มีเครื่องมือสนับสนุนหลายเครื่องมือนะครับ การคิด การออกแบบเนี่ยต้องอาศัยทั้งชุดทัศนะที่เรียกว่า mindset นะชุดเครื่องมือที่เรียกว่า tool set แล้วก็ชุดทักษะที่เรียกว่า skill set มาประกอบกันจึงจะมีประสิทธิภาพนะครับ มาดูชุดทัศนะหรือ mindset ก่อนนะ หมายถึงกลุ่มหรือชุดของมุมมอง การรับรู้ การความเชื่อนะครับ แนวความคิด หรือทัศนคติที่ส่งผลต่อการ กำหนดพฤติกรรม การตัดสินใจ การกระทำ รวมถึงการตีความ การทำความเข้าใจ และการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ชุดทัศนะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่มักถูกมองข้าม หากไม่มีและไม่มีการปรับเปลี่ยนชุดทัศนะของทีม ให้เอื้อต่อการคิดเชิงออกแบบแล้ว มักจะมีเครื่องมือ แม้ว่าเราจะใช้เครื่องมืออื่นที่มีความหลากหลาย หรือว่ามีคุณค่ามากมายดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ อันที่ 2 ก็คือชุดเครื่องมือหรือ tool set หมายถึงกลุ่มหรือชุดของวิธีการทำงาน เทคนิค โมเดล กรอบ ที่ได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์เอื้อให้สามารถทำงานได้ตามเป้าหมาย การคิดเชิงออกแบบมีเครื่องมือมากมายครับ ที่ทีมสามารถเลือกใช้ได้ เราสามารถเปลี่ยนและพัฒนาเครื่องมือได้นะครับ ตามความเหมาะสมกับโครงการและขั้นตอนการทำงาน ส่วนสุดท้ายก็คือชุดทักษะหรือ skill set นะครับ หมายถึงกลุ่มหรือชุดของความสามารถ ความรู้ ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญในทักษะเฉพาะบางประเภทที่มีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน การคิดเชิงออกแบบ การสร้างความชำนาญต้องอาศัยการฝึกฝน การลงมือทำหลายๆ ครั้ง เพื่อเรียนรู้และพัฒนาระดับความสามารถเฉพาะตนขึ้นมาตามลำดับ ในขณะที่ทีมงานเนี่ยควรมีการพิจารณาเลือกใช้ชุดเครื่องมือแล้วก็ชุดทักษะที่เหมาะสมนะครับสำหรับในแต่ละขั้นตอนการทำงานแล้วก็ลักษณะของโครงการที่เราได้รับมอบหมายนะครับ ทีมจำเป็นต้องใช้ชุดทักษะ การคิดเชิงออกแบบชุดเดิมๆนะครับที่เรามีการเรียนรู้ไว้แล้วเนี่ยสำหรับทำงานใหม่ เราสามารถเอาไป adapt หรือว่าไปปรับปรุงให้เข้ากับขั้นตอนได้ทุกกระบวนการตลอดกระบวนการทั้งหมด การเปลี่ยนทัศนะ ที่ได้ผลเพียงครั้งเดียวสามารถปรับมุมมองของทีมให้มีความพร้อม ในการคิดเชิงออกแบบต่อไปในอนาคตได้อย่างยั่งยืนดังนั้นทัศนคติ หรือว่า mindset เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าหากเกิดการต่อต้านหรือว่าไม่สอดคล้องกันเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาในการโต้แย้งหรือว่าขัดแย้งในการสร้างสินค้าได้นะครับ เรื่องที่ 4 ก็คือชุดทัศนะของการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking Mindset นะครับ เรามาดูว่า mindset ที่เราต้องทำความเข้าใจพร้อมกันเนี่ยหรือชุดทัศนะที่สำคัญสำหรับคนที่จะมีการทำการคิดในเชิงออกแบบเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากหลักอันแรกครับ เราเรียกว่า empathy แปลว่าเข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าผู้ใช้คือใครหรือกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราจะทำสินค้าเพื่อใครให้ใคร ใครใช้อายุเท่าไหร่ สีอะไร มีพฤติกรรมเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องใช้วิธีการในการเก็บรวบรวมข้อมูลวิธีการต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือมุ่งเน้นการสร้างคุณค่าแก่ผู้ใช้ Focus on Human Value การนำความเข้าใจผู้ที่เรากำลังจะออกแบบอย่างลึกซึ้งนะครับ และการทดสอบเก็บข้อมูลจากคนเหล่านั้นตลอดจนกระบวนการทำงาน เป็นพื้นฐานอันสำคัญของการคิดเชิงออกแบบที่ดี Mindset อันที่ 3 ต่อมาก็คือ เรียนรู้จากความล้มเหลว การทำงานมักเกิดความล้มเหลว แต่เมื่อล้มเหลวแล้วมันจะกลายเป็นประสบการณ์นะครับ ยิ่งมีความล้มเหลวเกิดขึ้นถี่บ่อยแค่ไหน แสดงว่าเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือทัศนะการคิดแบบ mindset นะ ต่อมาครับการใช้การทดลองและตัวต้นแบบ นะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำนั้น ตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แต่การที่เราสร้างตัวต้นแบบมาเนี่ยมันจะเป็นการประเมินหรือว่าพัฒนาให้ต้นแบบมีความสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นการต่อยอดควบคู่กับการเรียนรู้ข้อผิดพลาดได้ด้วยนะ ต่อมาก็คือการแสดงให้เห็นอย่างเพียง อย่าเพียงแค่บอกอย่างเดียวหรือ show don't tell ต้องแสดงให้เห็น สื่อสารสิ่งที่คิดให้ได้นะครับนะทำให้มีความหมายโดยอาศัยการสร้างประสบการณ์ สร้างให้เห็นเป็นภาพดีกว่าการเล่าเรื่องนะหรือการพูดเพียงอย่างเดียว ทัศนะต่อมานะครับ เครื่องมือที่เรียกว่า mindset ต่อมาก็คือการลงมือทำ เน้นการลงมือมากกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว การคิดเชิงออกแบบเป็นกระบวนการที่เน้นการเรียนรู้ แต่การเรียนรู้ของมนุษย์ส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากการลงมือปฏิบัตินะครับ มีความมั่นใจในการคิดสร้างสรรค์นะนี่ก็เป็นหลักการหรือการสร้าง mindset ให้กับคนที่จะมีหลักการคิดเชิงออกแบบ นะไม่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเราจะคิดขึ้นมาได้เลยนะปิ๊งไอเดียขึ้นมาไม่มีพรสวรรค์เกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ พรสวรรค์เป็นแค่การชี้ทิศทางนะครับ แต่การแสวงหาความรู้เพิ่มเติมทักษะเพิ่มเติมให้กับตัวเราเองเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างผลงานหรือการสร้างแนวทางให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะ สิ่งที่ทีมงานควรเข้าใจก่อนเราเริ่ม คิดเชิงออกแบบ นะมีหัวข้ออะไรบ้าง มีทั้งหมด 6 หัวข้อด้วยกันนะครับ มาดูอันที่ 1 ครับ การยอมรับ หรือยอมรับความไม่ชัดเจนนะทีมงานควรเข้าใจและเปิดรับการทำงานที่ไม่เห็นคำตอบที่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มแรกโครงการ โดยเฉพาะโครงการใหม่ๆที่เรียกว่าโครงการเป็นจุดประกายเริ่มต้นที่ไม่มีผู้นำหรือไม่มีใครทำมาก่อนนะก็ต้อง เซต mindset แนวคิดของตัวเองว่ามันอาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ มันต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะ อันที่2ครับ ทีมงานต้องคิดบวก นะคิดในแง่บวกและเชื่อมั่นว่าทีมจะต้องสามารถสร้างแนวคิดใหม่ที่ดีกว่าที่มีอยู่เดิมให้ได้ อันที่3ครับ การทำงานแบบวนซ้ำ การคิดเชิงออกแบบมีกระบวนการทำงานที่ไม่ได้เป็นเส้นตรง อาจจะเป็นการทำแบบวงกลมหรือวนซ้ำก็ได้นะครับ การทำงานที่ดีอาศัยการวนหรือการทำซ้ำหรือย้อนไปย้อนกลับเรื่อยๆ เพื่อสร้างความเข้าใจกับผู้ใช้ แสดงแนวคิดใหม่ ทดสอบแนวคิดเพื่อปรับหรือแก้ไขปัญหาซ้ำๆ ทำเช่นนี้หลายๆรอบ เพื่อพัฒนางานให้สมบูรณ์ขึ้น หรือมีข้อผิดพลาดให้น้อยลงตามลำดับ มาดูแนวคิดอันที่4ครับ ความร่วมมือกันของผู้ที่มีมุมมองแตกต่างนะยอมรับความแตกต่างนั่นเอง การที่เรารวมกันหรือรวมกันเพื่อสร้างนวัตกรรมที่เป็น พื้นฐาน คนที่สร้างนวัตกรรมเรียกว่านวัตกรนะครับ ที่มีพื้นฐานประสบความสำเร็จหรือมีมุมมองที่แตกต่างหลากหลายเนี่ยเพื่อสร้างความเข้าใจและนวัตกรรมใหม่ๆจากความหลากหลายของคนที่อยู่ในทีม ดังนั้นเราอย่าคิดว่า มีคนมาแย้งหรือคิดต่างจากเราและเขาจะผิด มันอาจจะเป็นการจุดประกายนะครับ มีแนวคิดเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Sony Apple หรือว่าบริษัท Intel ที่ทำชิป CPU ขาย ชิป CPU ขายนะครับ หรือบริษัทยักษ์ใหญ่เช่น McDonald's KFC นะ พวกนี้เนี่ยมีการใช้ความคิด ที่เป็นนวัตกรรม หรือคนคิด แปลกแหวกแนวมาเป็นแนวทางในการพัฒนาสินค้าและบริการนะดังนั้นไม่ใช่ว่าการคิดแตกต่างจะเป็นสิ่งผิดเสมอไปนะครับ ทักษะที่ 5 ก็คือการไตร่ตรองกระบวนการนะให้ใส่ใจกระบวนการทำงานของทีม รู้ว่าเรา อยู่ขั้นตอนใดในกระบวนการคิดเชิงออกแบบนะครับ ควรใช้วิธีการทำงานอย่างไร ในขั้นตอนนั้นและมีเป้าหมายเพื่ออะไรนะครับ มีการตอกย้ำหรือว่ามีการประชุมเพื่อสรุปแนวทาง เพื่อตีกรอบหรือว่าวางแนวทางในการทำงานให้มันตรงกรอบหรือว่าโฟกัสในแนวทางที่เราได้คิดหรือวางแผนเอาไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยงานมันก็จะไม่เสร็จนะใช้ทรัพยากร กว้างไปเรื่อยๆนะงานมันก็จะไม่มีจุดจบที่แน่นอน อันที่ 6 ครับทำให้เข้าใจปัญหาที่ชัดเจน การที่เราทำให้ทุกคนเข้าใจปัญหาที่ชัดเจนตรงกันนะครับ ตั้งกรอบโจทย์ในลักษณะที่สามารถกระตุ้นให้ทีมสร้างหรือคิดสร้างสรรค์ได้ดีนะครับไอ้ที่เราเคยดู งานออกแบบที่มันมีบอร์ดแล้วก็มี Post-it ที่เป็นกระดาษเล็กๆแปะบน บอร์ดเยอะๆนะครับ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะมีการขีดเส้นขีด ร่างกันบนโต๊ะบน กระดานนะแสดงว่ามีการทำความเข้าใจกับปัญหานะครับทำให้ทุกคนที่อยู่ในทีมเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นและสามารถย้อนกลับมาดูได้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ นี่ก็คือหลักการในการคิดเชิงออกแบบ โดยสิ่งที่นำมาใช้งานเนี่ยมักเริ่มต้นจากกระบวนการคิดของผู้นำ ดังนั้นนักธุรกิจที่ดีควรจะเริ่มต้นจากการที่มีทัศนคติที่ดีต่อกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพราะว่าการแข่งขันในอดีตมันกำลังจะจบลง การที่เราจะแข่งขันด้านราคา ใครราคาถูกสินค้านั้นจะขายได้ดี แบบนั้นจะน้อยลง เพราะว่าประเทศจีนกำลังมาตีตลาด ทีนี้เราจะหาลูกค้าใหม่ๆมาได้ เราก็ต้องมีไอเดีย มีนวัตกรรม ดังนั้นการที่เราจะมีไอเดีย มีนวัตกรรม เราก็ต้องมีคนคิดไอเดีย คนคิดนวัตกรรม ที่เรียกว่านวัตกร คนเดียวคิดไม่ได้ 2 คนช่วยกัน 3 คน 4 คน ดังนั้นทรัพยากรมนุษย์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาองค์กร ไม่ว่าจะเป็นองค์กรแบบไหนก็ตามนะครับ สำหรับในคาบนี้นะครับ ให้นักศึกษากลับไปยังแอป Google Classroom และทำแบบทดสอบนะครับ ตามเกณฑ์แล้วก็แนวทางที่อาจารย์ได้เขียนเอาไว้สำหรับในคาบนี้ไว้แค่นี้ครับ เจอกันใน บทเรียนครั้งต่อไป สวัสดีครับ